โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นฟอเรนติโนนะครับ
เฮ้ยเฮลสวยว่ะ
ยืนคู่กับ คิวกอด
Legend กับ Limited นี่อันไหนแพงกว่ากันวะ
Legend กับ Limited นะ Limited ดิ Limited แพงกว่า
Legend คืออะไร
Legend ก็ skin ทั่วไปอะ Legendary
อืม
Limited ก็คือ skin rare
แล้ว Heroic อะ
Heroic skin ธรรมดา
skin ฟรีใช่ไหม
อืม
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย Ultimate คืออะไรอะ
Ultimate คือ rare จัด
เลจัดเลยเหรอ
อืม
แล้วอันสุดท้ายมันคืออะไรวะ ห้า ที เอช อะไรนั่น
โอเคครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธียืนฟอเรนกับกิลกอดนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เวลหนึ่งแล้วก็ช่วยเพื่อนฟาร์มก่อนก็ได้ เพราะว่าเราช่วยเพื่อนไม่ได้นะครับ เวลหนึ่งเราก็ช่วยเพื่อนฟาร์มไปก่อน เพราะว่ายังไงเราก็สู้คนอื่นเขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ตีไปอีกทีหนึ่งฮะ แล้วก็ไป อ้าว เห็นไหมฮะ มันขึ้นบนมาละอ๋อ มีนาจะเอาเหรอ สัก skill ไหมล่ะเราอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ rank นี้ทำไมเขาไปยืน ไปยืนข้างล่างกัน รอลัดคีปไปฮะ จังหวะนี้ คือเราจะได้เปรียบอยู่แล้วนะฮะ ก็คือคิวกอดเนี่ย เราจะได้เปรียบมันอยู่แล้ว ถ้าเล่นยืนดีๆก็จะได้เปรียบมันเลย โอ้โอ้โอ้แต่ย้อนนี้ไม่ไหวนะ
ซ้อมเหรอ
เขาอัดคลิปจริงนี่เนี่ย ทำไม เจอกับคิวก่อนนะครับสิ่งแรกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเขาไปช่วยร่างก่อนนะ
ก็คือออกตัดเลือดเลย โอ้ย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 นี่นะฮะ การลำแปดดอกเก้าดอกที่เขาบอกนะฮะ เฮ้ย สัตว์ แบบนี้ไม่ไหวนะ สองตัว อีกอย่างหนึ่งนะ เมจเราเติมช้าด้วยนะฮะ
ไปเติมล่างอยู่ดิ
ซึ่งป่าเราก็อยู่ล่างอยู่เมื่อกี้เราไม่สามารถสู้กับมันได้ด้วยนะฮะ ก็คือ
ไอ้บักฮา
แบบนี้มาเลยฮะ เนี่ย ไปเลยครับ เปิดเลย โอ้โห ไม่มีอันตีนะฮะเนี่ย
โอ้ย อะไรวะเนี่ย ไอตัวเนี้ย อะไรของมึงเนี่ย
โอ้โห ไม่ ไม่ได้ว่ะ ปลาดอกคุยชะมัดเลย แม่ง เย็ดเป็ดเนี่ย
อาชีพด่าแบบนี้ก็ได้เหรอ
อืม ปลาดอกโคตรโง่เลยเขาเรียก ถ้าโดนก็ตายครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือรีบตัดคลิปตรงนี้เลยนะครับ คือมันจะทำให้เราให้ทีมเราเล่นง่ายขึ้นนะฮะ
เฮ้ย
อ่า เลสเราก็ได้ละ นี่ฮะ ถ้าเป็นไปได้ก็ตัดไปเลย ตัดได้ตัดไปเลยนะฮะ ทำให้ป่าเขาจน
เธออธิบายเยอะไปอะ
นี่นะครับ ลำสู้ไปเลย กิวก่อนมันแพ้เราเยอะ เห็นไหมฮะ แล้วเมจก็จะเมื่อกี้เมจจะขึ้นมาลาดเรานะฮะ แต่เราไม่ให้ลาดอยู่แล้ว
เมื่อกี้เห็นพิกซี่แวบๆเอาไม่อยู่ล่างได้ไงวะ
นี่ฮะ เคลียร์คีปไปก่อนเลย แล้วเราก็จะกลับบ้านไปรีเลือด แล้วก็ดู timing ดีๆนะฮะว่า
อะไรวะกูไม่มี
เลสเขาเกิดตอนไหน เราจะได้ไปถูก ล่างเราสู้ได้ เราก็สู้ไปให้เขาปล่อยสู้ไป
เติมเช้าอ่ะแม่งเอ้ย
ตอนนี้นะครับก็ ก็อยู่ที่แรงค์ประมาณ Conqueror สามสิบแปด ดาว ก็
เฮ้ยเธอเขาตายแล้วเนี่ย แล้วเธอมาแล้วเธอไปทำไม แทนที่เธอจะอยู่ งงมาก
นี่นะ กิวก่อนมาแล้วนะ บวกได้เลย เอาไปสักชุด นี่ฮะ เพื่อนเข้าไฟ เรียกเข้าไฟ อืม เรารอได้ เรารอไป แต่เมจเรายังไม่มาครับเมื่อกี้เนี่ย
จะไม่ไปแล้ว
ถ้าเมจเรามาก็จะสู้ได้อยู่นะฮะ
เมื่อกี้เธอทิ้งเขา
คิวก่อนเมื่อกี้นะฮะ ใช้อันติไปแล้วนะฮะ คือเรารู้เลยว่าเขาไม่มีอันตินะฮะเมื่อกี้เนี่ย ฟลอเรนติโน่นะฮะจะออกก่อเวทประมาณชิ้นที่สามนะก็จะถึงให้จึงจะคุ้มนะฮะ เพราะว่าช่วงแรกเราไม่มี damage เท่าไหร่ ตอนนี้ตังเราก็นำนำกิวเกาะถือว่ากดเลนเขาได้นะครับ นะฮะ พอเรามาปุ๊บเขากลัวเลยนะฮะ
เฮ้ยไอ้ห่าเอ้ยไอ้คิกซี่มึง
เนี่ยครับเปิด ulti สู้ไปเลย ขู่มันไปฮะ เพราะว่า ของเรามันรีไวอยู่แล้ว ถ้า mage เล่นเป็นจริงๆนะ เขาจะรอ creep เราด้วยนะฮะ
มาเอาป้อมหน่อย
ไม่เห็นนะเมื่อกี้เนี่ย
เอ้
ตายซะ
ย เธอเขาเกลียดเธอว่ะไม่งั้นเขาได้แล้วนะเนี่ยไอตัวเนี้ย ดูเลือดมันดิ เอาเธอดูเอาว่าเขาได้ไหมเอา ไอห่านี่มึงไอเวน เด็ดได้ไหมไม่ตายไม่ช่วยเขาแม่ง
อย่าไปสนใจคำพูดเมดนะฮะ
ทุเล่
บวกไปเลยนะฮะจังหวะนี้ โอ้โห แม่งโคตรแรงเลย
สมน้ำหน้า แม่ง
เราไม่มีกันเวทนะฮะ เมื่อกี้เนี่ยเราก็เลยเจาะ
ถ้าเธอช่วยเขาเมื่อกี้ได้คิวต่อแล้วฟอเรนเล่นไม่เป็นนะคะทุกคน กลัวแต่ตายนะคะทุกคน
พวกที่เล่นไม่เป็นเขาจะชอบพูดอย่างนี้แหละครับ เขาไม่ดู timing เกมอะครับ ว่า
ไม่ดูไม่เดทั้งนั้นแหละ
อันไหนควรดู อันไหนควรบวก อันไหนควรไม่บวก
เอาในเมื่อมันมาถึงที่แล้วเราก็ต้องบวกดิ อุ้ยคิกซี่เกือบตายแล้วอ่ะ
เห็นไหมฮะ ตอนไหนบวกได้ก็บวกนะ อย่าไปคิดเหมือนเมดนะ เมดโง่ฮะ เห็นไหมฮะ ผมบอกแล้ว ตั้งแต่แท้งยังโดน โดนแท้งฆ่าครับ
<laughs> มันแค้นเขาอ่ะก็เขาฆ่ามัน
เห็นไหมล่ะฮะ เมนหนึ่งสองอะครับ ยืนยังไงครับเนี่ย หนึ่งสองเนี่ย
หนึ่งสองห้าด้วยเตงอ่ะสามหนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง บังเอิญว่าไฟเยอะอะ
เราไปเติมไม่ทันนะ เราก็ดักเอา มาไปสัก
อุ้ยไอ้ห่าเอ้ยแรงแรง
แม่งเอ้ย
อีไอ้ห่านี่เว้ย
โอ้โห แตก ถ้าเมื่อกี้ผมใช้อันตีโดนมีนาก็น่าจะตายแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย อันนี้เราก็แจ้งสัญญาณให้เพื่อนไปเลยนะฮะ สวยฮะ
เพราะว่ามีนาจะต้องดันไหนที่ไหนสักที่หนึ่ง
อืม
อุ้ยอุ้ยไอ้ห่านี่
นี่ฮะ
เอาแบทแมนมึงไม่เอาวะ
หลังจากนั้นนะฮะ เราก็ลงไปเคลียร์ล่างเลย เพราะว่าเราชัวร์ๆอยู่แล้วว่าเราได้
อุ้ยแบทแมน
โอ้โห แม่งเอ้ย
ให้ลงไปช่วยไหม
แตกครับ เราเคลียร์ไม่ไหวอยู่แล้วนะฮะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยบักฮา
อืม อย่าให้ เราก็ค่อยๆเดินเกมฮะ ถ้าอยากให้แรงนะฮะ เราก็ออกดาบแดงไป ใครเดินมาตรงนี้ก็ตายอย่างเดียวครับ ผมบอกเลย
เลยหรือเปล่าไม่ตาย อุ้ยไอหานี่ไอเวนเอ้ย
ไปดิครับ บังให้หน่อยดิคุย
ใครเดินมาตรงนี้ก็ตายนี่หมายถึงเธอตายใช่ไหม
อ่ะมันก็ตายไหมล่ะตัวหนึ่งอะ
หมายถึงว่าใครเดินมาเธอก็ตายใช่ไหม
ไม่เป็นไรนะเมื่อกี้มันเป็นทริคฮะ ให้เพื่อนไปดัน ให้เพื่อนไปดันบน ให้เพื่อนไปดันล่าง เห็นไหมฮะ มันเป็นทริคของผมเองแหละ ที่จริงอะ
อุ้ยแบทแมนเอาเรื่องเนี่ย กำลังชมเลย
ถือว่าคุ้มฮะเมื่อกี้ได้บาแลกอันหนึ่ง รู้นะฮะ กิวกอดถ้าไม่กลับก็ตายฮะ เฮ้ยผมคิดว่ามันน่าจะเอาของอยู่หรือเปล่า ไม่เอา ว่าผม มาเปล่า เอาสักชุดไหมล่ะเรา โอ้โห แม่งสู้ไม่ได้ เย็ดเป็ด อะไรวะ เป็นไปได้ไงวะ เราไม่ได้ใช้อันตีนะครับเมื่อกี้เนี่ย เห็นไหมฮะ เพื่อนเติมช้ามากเลย ยิ่งเมจเนี่ยตัวขาตายเลยอะ ไม่ได้ไม่ได้เมจไม่ได้ เปลี่ยนจากเป็นก่อเกิดนะ เมื่อกี้ผมไม่ได้กดอันตีนะ ผมคิดว่าผมน่าจะฆ่ามันได้ ก็เลยไม่ได้กดอันตีฮะ อ่ะ เอายอนดีกว่าฮะ ตอนนี้ โห ยอนตั้งเก้าพันวะ เลทเกมแล้วนี่วะ ไม่ต้องอ้อมนะ อย่าให้มันเห็นเรา อ่ะ เพื่อนบวกแล้วนะ ข้างล่าง เดี๋ยวรอ รอหลังเลย
แม่งเอ้ยตายเลยไอเวน
โอ้โห แม่งยังไม่ได้ทำอะไรเลยตายแล้วอะ ยอนเลทเกมมาแล้ว
นั่นแหละเกมแล้วมาแบก
แล้วก็อีกที่เหลือด้วยนะ เพื่อนแม่งฟาร์มมันไม่เอาค่อยเอามังกร เลยยาก
แพ้แน่เลยอ่ะ เธอแพ้แน่เลยว่ะ
รอเลยอะ
<laughs> แพ้จริง
เมดออนอะ
เธอไม่คิดว่าตัวเองอ่อนเลยไง เอาลง YouTube ด้วยนะขอร้อง